มาดูช่วงนี้นะฮะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับวงการสงฆ์นะฮะ
ครับ
อืม
หลังจากที่เราเล่าไปเมื่อวานนี้นะครับที่เป็นข้อพิพาทระหว่างหลวงพี่น้ำฝนนะฮะซึ่งเป็นพระวิญญาธิการ แล้วก็เป็นเจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อม
ครับ
นะครับกับพระอีกรูปหนึ่งก็คือหลวงปู่พุทธอิสระของวัดอ้อน้อยนะครับ
อืม
ที่วันก่อนหลวงพี่น้ำฝนแล้วก็ทางผู้อำนวยการสำนักพุทธศาสนาแล้วก็คณะจะเข้าไปตรวจสอบหาสารเสพติด ของพระในวัดอ้อน้อยนะครับแต่ปรากฏว่าทางวัดก็อ้อน้อยก็ไม่ยินยอมนะครับโดยบอกว่าต้องขออนุญาตหลวงปู่พุทธอิสระก่อนที่สุดแล้วก็นำไปสู่ การจะถอดถอน หลวงพี่น้ำฝน
ออกจากออกจากตำรวจพระ
นะ ออกจากพระวิญญาธิการหรือว่าตำรวจพระนี่แหละฮะ
อ่าใช่
ก็เลยทำให้วันนี้นะครับ มีการประชุมสงฆ์กรณีพิเศษขึ้นที่ห้องประชุมสำนักงานเจ้าคณะจังหวัดนครปฐมที่วัดพระปฐมเจดีย์นะครับก็มีพระหลายรูปนะฮะเข้าไปร่วมประชุมด้วยหนึ่งในนั้นก็มีหลวงพี่น้ำฝนหัวหน้าพระวิญญาธิการของจังหวัดนครปฐมก็เข้าไปร่วมประชุมด้วยนะครับมีคุณวิโรจน์อุ่นทรัพย์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครปฐมด้วยนะครับ ที่สุดแล้วเนี่ยนะฮะทางเจ้าคณะจังหวัดนครปฐมอ๋อไม่ได้อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปบันทึกภาพหรือว่านั่งฟังด้วยนะฮะ
ครับ
อืม
เสร็จแล้วเนี่ยประชุมเสร็จก็ค่อยออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อนะฮะ ทางพระราชรัตน มุนีนะครับเจ้าคณะจังหวัดนครปฐมออกมาบอกนะครับว่าการปฏิบัติของพระครูประหลัดสิทธิวัฒน์หรือว่าหลวงพี่น้ำฝน หัวหน้าพระวิญญาธิการ เป็นไปตามมติคณะสงฆ์นะฮะเพื่อเป็นการป้องปรามพระภิกษุที่อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดโดยร่วมกับฝ่ายปกครองสาธารณสุข และฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่งถ้าหากว่าพระและเณรเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดก็จะทำให้เสื่อมเสียได้นะครับในขณะที่ทางผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครปฐม ก็บอกว่าความจริงแล้วเนี่ยนะฮะได้มีหนังสือแจ้งไปทุกวัดไม่ได้สุ่มตรวจหรือว่าข่มขู่ถ้าวัดไหนไม่พร้อมก็สามารถดำเนินการตรวจเองได้ที่ผ่านมาก็มีบางวัดเจ้าอาวาสมีความลำบากใจในการตรวจปัสสาวะพระลูกวัดก็ประสานมาให้ทางพระวิญญาธิการเข้าไปดำเนินการแทนนะฮะฉะนั้น ที่มีหนังสือขอให้ปลดพระหัวหน้าพระวิญญาธิการก็คือหลวงพี่น้ำฝนนี่นะฮะที่ประชุมลงมติสรุปว่าไม่สามารถทำการ ตามคำร้องขอของตัวแทนวัดอ้อน้อยได้เพราะว่าดูแล้วการกระทำของหลวงพี่น้ำฝน ไม่มีความผิดนะฮะตรงข้ามต้องให้กำลังใจกับคนที่ปฏิบัติงานด้วย
อื
อืม
นี่ก็สรุปออกมาเป็นแบบนี้นะฮะ
ม ชื่นชมด้วย
ชื่นชมด้วยนะครับ
บอกว่าอะไรอ่ะหลวงพี่กล้าทำในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าใช่ไหม
ใช่
อืม
เออ
ฉะนั้นไม่มีเหตุจำเป็นที่จะต้องถอดถอนออกจากตำแหน่งหัวหน้าพระวิญญาธิการของจังหวัดนครปฐมนะครับ
ครับ
อันนี้ก็คือทางด้านของเจ้าวาดวัดอ้อน้อยนะฮะ
อืม
ได้ทำหนังสือมานะครับ ขอให้ถอดถอนตำแหน่งหัวหน้าพระวิญญาธิการนะครับแล้วก็ทางหนึ่งก็ไปแจ้งความด้วยนะครับ ว่าทางด้านของเอ่อพระวิญญาธิการเนี่ยไปข่มขู่คุกคาม
อืม
นะครับซึ่งทางด้านของที่ประชุมวันนี้ก็มีอธิบายด้วยนะฮะว่าเป็นไปได้คือคือเวลาที่หลวงพี่เข้าไป จะขอตรวจฉี่พระวัดอ้อน้อยเนี่ย ก็เข้าไปด้วยความสุภาพแต่ว่าน้ำเสียงเนี่ยอาจจะดังไปนิดนึงอาจจะทำให้ไม่พอใจ
ครับ
อืม
นี่ฮะ แต่ความจริงเนี่ยนะฮะทางด้านของหลวงปู่พุทธอิสระนะฮะมีพูดอยู่ประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการไปตรวจเนี่ยนอกจากจะ ตัวตัวบุคคลคือหลวงพี่น้ำฝนแล้วเนี่ยนะฮะยังพาวัยรุ่น
อืม
นะฮะสี่ห้าคนไปด้วย
ใช่ครับ
อืม
นะสี่ถึงห้าคนแล้วก็หนึ่งในสี่ถึงห้าคนนั้นมีประวัติขายยาเสพติดพัวพันกับยาเสพติด
อ๋อเออ
นี่ฮะ ทางด้านวัดอ้อน้อยเนี่ยเขาไม่ยอม
ครับ
แต่ตรงนี้ดูเหมือนว่าที่ประชุมสงฆ์ในจังหวัดนครปฐมไม่ได้พูดคุยถึงประเด็นนี้
เออใช่
ครับ
พิจารณาแต่จะถอดถอนหรือไม่ถอดถอนจากพระวิญญาธิการแค่นั้นเอง
ครับ
นะฮะประเด็นนี้คงต้องเป็นประเด็นของทางตำรวจด้วยนะฮะนี่นะฮะหลวงพี่น้ำฝนคนที่สักนี่แหละฮะ ดังมากในนครปฐมคนนี้ดังมาก
นี่อ่ะ
ดังสุดๆ
ที่เคยมีเรื่องรถหรูอะไรด้วยนี่
ดังเรื่องทำนองไหนเนี่ย
เรื่องรถนั่นแหละฮะ
เคยมีเรื่องรถหรู
อ๋อ
ตอนที่รถหรูไฟไหม้ที่สีคิ้วอ่ะแล้วก็ดี
อืม
เอส ไอตรวจไปตรวจมาโอ้โห
อ่าอ่า
จากัว
ครับ
มีจากัว โอ้มีเรื่องราวซุบซิบนินทา คือพระรูปนี้เนี่ยกับวัดเนี่ยเยอะ
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องเครื่องรางของขลังอะไรอย่างงี้ป่ะ
ด้วยแล้วก็มี
เออ
อย่าให้พูดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวบาป เดี๋ยวบาปอ่ะผมมีเรื่องของอันดับการศึกษาครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะฮะคุณภาวิทย์ทองโรจน์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาได้พูดในการประชุมเวทีเศรษฐกิจโลกนะ World Economic Forum นะฮะ The Global Competitiveness Report นะครับ มีการจัดอันดับการศึกษาของประเทศในกลุ่มอาเซียนปรากฏว่าระบบการศึกษาของประเทศไทยนะฮะท่านผู้ชมดูนะฮะ นี่ฮะมีการจัดอันดับการศึกษาของประเทศในกลุ่มอาเซียนดูจากระบบการศึกษาองค์รวมเลยทั้งหมดเลยนะฮะไทยเราอยู่ที่แปดฮะ
โอ้โห
คุณบรรจงคุณธีระฮะเราอยู่ที่แปดครับ
ลังท้ายเลยเหรอ
ใช่ครับ ล้างท้ายเลยนะฮะอาเซียนความจริงมีสิบประเทศนะฮะ
ครับ
เออ
นี่ยังดีนะฮะที่เรายังอยู่ที่แปดนะฮะแต่เขาไม่ได้กล่าวถึงเอออะไรอะลาวลาวกับพม่าใช่ไหม
ใช่
เขายังไม่ได้กล่าวถึงนะฮะอันดับหนึ่งไม่ต้องพูดถึงก็พอจะคาดเดาได้
อืม
ระบบการศึกษาของสิงคโปร์ที่หนึ่ง
อืม
นะฮะที่สองมาเลเซียที่สามบรูไนที่สี่ฟิลิปปินส์ที่ห้าอินโดนีเซียยังไม่เจอไทยเลยฮะ
อืม
ที่หกยังไม่ใช่เราฮะเป็นกัมพูชาเหนือกว่าเวียดนามนะฮะ
อืมหืม
แล้วก็เวียดนามแล้วก็ไทยโอ้โหแม่เจ้าพ่อเจ้า
อืม
โอ้โห
นี่ฮะ
ท้ายเลย
ท้ายเลยกลุ่มท้ายเลยอ่ะ
ท้ายสุดเลย ใต้ตามหลังกัมพูชาตามหลังเวียดนามด้วย
โอ้โหคุณภาวิทย์อธิบายนะฮะว่ามันก็สะท้อนว่าเงินทุนเนี่ยไม่ใช่ปัจจัยสำคัญที่สุดของการมีระบบการศึกษาที่ดีและการที่ครูอาจารย์มีเงินเดือนสูงก็ไม่ได้หมายความว่ามีความสามารถทางการสอนสูงตามไปด้วยนะฮะประเทศไทยในช่วง สองถึงสาม ปีหลังมีการผลักดันเรื่องเงินเดือนครูซึ่งเป็นสิ่งที่ดีแต่ก็ต้องเร่งรัดครูในเรื่องประสิทธิภาพการสอนควบคู่ไปด้วยนั่นไปลงที่ครูแล้วนะฮะไปลงที่ครูจนได้นะฮะ คุณภาวิทย์บอกว่าประเทศที่มีคุณภาพการศึกษาดีที่สุดก็คือโอเคสิงคโปร์มาเลก็ไล่ตามมานะฮะแล้วก็จะไปศึกษาดูว่าผลการจัดอันดับที่ออกมาเนี่ยมันเที่ยงตรงหรือเปล่า ต้องดูวิธีการจัดว่าเขาใช้อะไรมาเป็นตัวชี้วัดนะครับเท่าที่ดูหลักๆเป็นการประเมินภาพรวมการจัดการศึกษาของแต่ละประเทศและมีการนำคะแนนการสอบประเมินผลนักเรียนนานาชาตินะฮะ มาเป็นองค์ประกอบด้วยนะซึ่งตรงนี้ต้องไปดูรายละเอียดเพราะถ้าดูข้อมูลคะแนนสอบประเมินผลนักเรียนนานาชาติที่กำลังจะประกาศผลเร็วๆนี้เวียดนามเนี่ยเข้าเข้าสอบครั้งแรกและตอนนี้เริ่มทราบผลคะแนนแล้วว่าคะแนนคณิตศาสตร์ของเวียดนามเนี่ยสูงฮะสูงพอๆกับจีนที่เพิ่งเข้าสอบในปี สองพันเก้า เท่าที่ดูเวียดนามน่าจะติดอันดับหนึ่งในห้ามากกว่าดังนั้นต้องไปศึกษาวิธีการประเมินและตัวชี้วัดให้ละเอียดก่อนนะครับข้อมูลนี้คุณภาวิทย์บอกว่าน่าตกใจฮะเพราะอันดับของเราต่ำมาก แต่เมื่อเทียบในอันดับโลกเราก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆไม่ต่ำขนาดนี้ก็แปลกนะฮะ ถ้าเกิดเทียบในอาเซียนเราต่ำ
ต่ำ
เราล้างท้ายแต่ถ้าเทียบแบบทั้งโลกเราอยู่กลางๆเออ นี่ฮะ
แต่ว่าเราก็อย่าไปเปรียบเทียบอย่าไปเปรียบเทียบทั้งโลกดิเราก็ดูของอาเซียนของเราก่อนสิ
ใช่ เออแล้วก็เปรียบไม่รู้ล่ะอะไรที่อันดับเราดูอันดับเราดูแล้วมันใจชื้นเราก็เอาตรงนั้นก็แล้วกัน
ใช่ไหมฮะ
อันนี้ดูแล้วใจมันแฉะดูแล้วมันใจมันโอ้โหมันใจหายก็โอ้โหนี่ฮะ ระบบการศึกษาของเราก็เห็นใจคุณครูนะวันนี้ข่าวนี้เผยแพร่ไปตามเว็บนั้นบรรดาครูทั้งหลายก็บ่นเลยว่าเอาอีกแล้วฉันโดนอีกแล้ว
อืม
อ่าฮะ
เวลาจัดอันดับอะไรก็ตามแต่ถ้าการศึกษาแล้วไทยเนี่ยล้างท้ายหรืออยู่อันดับไม่ดีเนี่ยก็มาโทษครู
อืม
ก็มาโทษครู
นี่แต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยนะเราต้องดู ดูซีกของการเมืองด้วย
อืมทำไม
อืม
อย่างอย่างรัฐบาลชุดนี้ให้ความสำคัญกับตำแหน่งรัฐมนตรีศึกษามากน้อยแค่ไหน
อ่า
เราลองคิดดูว่าร่วมๆสองปีเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วกี่คน
อืม อืม
นะคนล่าสุดจตุรนต์ฉายแสงก่อนหน้านี้พงเทพเทพกาญจนา
อืม อืม
ก่อนหน้านี้ก็มีคนที่เปิดตัวแล้วขึ้นรถเมล์
อืมอืมอ่าอ่าใช่ใช่
ก็มาอยู่ได้สักพักเดียวแล้วก็ยังมีอีกคนหนึ่งก่อนหน้านี้อีก
ใช่ครับ
สองปีนะ
คุณพงเทพเนี่ยพลิกล็อกมากนะน่าจะอยู่นานนะ
อืม เออนั่นสิ
ถ้าทางหน่วยก้านดีเอาเปลี่ยนด้วย
ใช่
ไม่หรอกพอดีเขาบ้านเลขที่ร้อยสิบเอ็ดเขาแบบ ใช่ไหมออกมาไง
อ๋อ อืมแล้วเป็นไง
มาเป็นคือดูตามโควต้าด้วยนะ
อืม
ดูตามโควต้าการเมืองไงไม่ได้ดูความเหมาะสม
ดูตามโควต้า ใช่ ใช่
เปลี่ยนเปลี่ยนบ่อยเปลี่ยนเร็วเนี่ยนโยบายมันก็ไม่นิ่ง
อืม
ครับ
นะฮะ
แล้วก็มีเรื่องของกระทรวงคมนาคมสักหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าวันนี้ครม.ก็เห็นชอบร่างกฎกระทรวงคมนาคมกำหนดมาตรฐานในการโดยสารรถสาธารณะนะฮะ
ครับ โอ้
ซึ่งมีการปรับปรุงกฎหมายฉบับเดิมที่มีผลบังคับใช้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง แล้วนะครับให้เหมาะกับสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปนะฮะ การแก้ไขกฎหมายเนี่ยก็ จะมีการแก้ไขกฎหลายข้อทีเดียวนะครับยกตัวอย่างเช่นกำหนดให้ผู้ใช้บริการ รถขนส่งประจำทางต้องไม่นำสิ่งของที่มีกลิ่นแรงเนี่ยขึ้นรถ แล้วมีบทลงโทษด้วยนะฮะ จะมีการออกบทลงโทษตามกฎหมายด้วยนะฮะของที่มีกลิ่นแรง ก็พวกทุเรียนสตอโอ้ยเยอะแยะ
ทอดมัน
ทอดมันทอดมันนี่แรงเหรอ
ทอดมันบางทีแรงนะ
หอมหรือเปล่ากลิ่นหอมนะ
อ่าก็แล้วบางคนทุเรียนบอกโอ้ยทุเรียนหอม ใช่ไหมพวกพวก พวกอาหารทะเลพวกปู
กินแรง
กินแรง
อย่าเอาขึ้น
กินแรง
เดี๋ยวคนเขาจะเกลียดเอา
กินแรง
อาหารทะเลมันก็ชัดเจนอยู่แล้ว
ครับ
ปูหอยอะไรพวกเนี้ย
ใช่
เออ
เออแล้วมีอะไรอีกพวกกลิ่นแรงทั้งหลายแล้วก็มีอย่างอื่นด้วยนะฮะ
เนี่ย
มีอย่างอื่นด้วย
มีอย่างอื่นด้วยนะฮะคือคือเอ่อพวกอาหารกลิ่นแรงผลไม้กลิ่นแรงเนี่ยก่อนหน้านี้
เช่น
ไม่มีบทลงโทษใช่ไหมฮะขอความร่วมมือแ
อืม
ครับ
ค่นั้นเองนะฮะห้ามเอาขึ้นหรือว่ารัดปากถุงให้แน่นเลยแล้วก็ว่าไป
อืม
อืมอืม
อืม
แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
ใช่ไหมไม่ได้แล้วแล้วก็ เอ่อห้ามพูดจาไม่สุภาพบนรถโดยสารด้วยนะฮะคุณธีระฮะ
ครับ ห้ามพูดจาไม่สุภาพ
แล้วก็ เอ่อห้ามบ้วนน้ำลาย
ห้ามมูน้ำลาย
เออ
นะฮะแล้วก็ห้าม กระทำการอันลามกอนาจาร นะฮะคุณดูให้ดีนะฮะ บางทีนะฮะซิปเซิร์ฟไม่ได้รูดเราไม่ได้ตั้งใจถ้าเกิดใช่ไหมซิปไม่ได้รูดแล้วแบบเออ อะไรของบางอย่างมันแบบมันออกมาในที่แจ้งเนี่ยมันอาจจะโดนได้ตีความได้นะฮะ
อืม
แล้วก็ห้ามอะไรอีกอะห้ามยื่นมือห้ามบ้วนน้ำลาย
อืม
นะฮะ
ห้ามดื่มเหล้า
ห้ามดื่มเหล้า นะครับห้ามนำดอกไม้เพลิงลูกระเบิดนะครับขึ้นมาบนรถ ไอ้วาจาไม่สุภาพนี่ต้องระวังบางทีเราคุยโทรศัพท์เสียงดังไง
อืม
เออ
อ๋อใช่รบกวนคนอื่นใช่ไหม
แล้วเราคุยกับเพื่อนไง เราคุยกับเพื่อนแล้วบางทีแบบวาจาแล้วก็แบบกันเองไง
เออ
ใช่ไหมฮะโอ้โหด่ากันแบบอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม อืมอืม
เออ
นี่เขาหมายถึงหมายถึงคุยกับคนอื่นที่ไม่ใช่คนในรถนี่ก็โดนเหรอ
ก็ไม่รู้อ่ะก็มันอยู่
ก็ใช้วาจาไม่
คุยโทรศัพท์
ในรถ
สุภาพก็
ก็โดน
อ่ะก็ใช้วาจาไม่สุภาพอ่ะ
ใช้วาจาไม่สุภาพ
เหรอ
ใช่ไหม
ผมไม่ครอบคลุมขนาดนั้นเลย
ใช้วาจาไม่สุภาพ ใช่
อืมอืม
หรือบางทีโทษนะถ้าเกิด คนขับกับกระเป๋าเป็นสามีภรรยากันแล้วเกิดแบบมีปัญหากันมานะ
เออ
อืม
ฮะแบบต่อเนื่องมาขึ้นมาบนรถแล้วมาด่ากันเนี่ยก็ไม่ได้นะ
อืม
ก็ผิดคำหยาบ
คำหยาบ อืม
ใช่ไหมฮะ นี่ต้องระวัง
ครับ
ต้องระวังนะฮะ
อืม
เพราะว่าตอนนี้บ้านเมืองเราอยู่ในยุคที่บางทีเราอาจจะต้องไปใช้บริการรถเมล์ก็ได้ หรือว่ารถตู้ก็ได้นะฮะ
เออ
รถตู้นี้ก็อยู่ในข่ายใช่ไหมฮะ
รถสาธารณะอ่ะ
รถสาธารณะ
อืม
นี่นะฮะ
รถสาธารณะพวกรถไฟฟ้าด้วยเปล่าเนี่ย
ก็ด้วยสิรถไฟฟ้าก็ห้ามเอาอาหารขึ้นไปอยู่แล้ว
ก็ด้วย อ๋ออ๋ออ๋อ
ห้ามอยู่แล้วก็จะประกาศเป็นระยะระยะ
อืม
บรรจงเคยจะกินลูกชิ้นปิ้งยังโดนเลย
บนรถไฟฟ้าเหรอ
แบบหิ้วลูกหิ้วหิ้วแบบสอดบัตรแล้วเข้าไปแล้วขึ้นบันไดเลื่อน เขาเห็นยามก็เห็นหิ้วลูกชิ้นปิ้ง เขาไปประกาศ
<laughs>
นั่นเลยเสียงตามสายเลย บอกห้ามดื่มห้ามรับประทานอาหารห้ามดื่มเครื่องดื่ม
ห้ามห้ามลูกชิ้นปิ้ง
เอ้ผมผมจำไม่ได้นะว่าเคยทำอย่างนี้ด้วย
เคยผมจำได้สถานีแถวเนี้ยสถานีแถวเนี้ยคุณเถียงผมผมเห็นเลย ตอนนั้นหิวกำลังจะไปไหนก็ไม่รู้แล้วแบบรีบไง
เออถือขึ้นไปด้วย
หิว ใช่
ไม่บางที
กะกินบนรถไฟฟ้า
บางทีถืออะไรไปแบบพวกแก้วน้ำนี่เคยนะถือแล้วมันติดมือไง
อ่า
ติดมือปุ๊บอ่าพอเดินผ่านแต่เขาเห็นเนี่ยเขาก็เขาก็บอกแหละให้ทิ้ง
อ๋อ
ใช่
เออ
เหรอ
เพราะรปภที่นั่นเข้มแข็งมาก
อืมใช่
ใช่ไหมแต่บางทีพวกลูกชิ้นปิ้งพวกอะไรพวกแฮมเฮิร์มพวกเนี้ยเราซ่อนไว้ในกระเป๋าเนี่ยไอ้นี่จะซ่อนไว้ในกระเป๋า แต่มันไม่มีกระเป๋าเขาเห็นคือกะไปรูดกินอย่างนี้เลยไง
เป็นลูกกินบนรถเลย
กะแบบ รูดกิน
โอ้โห เอาขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ใจก็ใจก็ถึงมากๆอ่ะเออ
หิวขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่มี
ไม่ได้นะฮะ ก็ไม่มีไงเขาเขาห้ามก่อนไง เอาพัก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 
ไม่เคย
อะไรอะไร
ไป
อะไร
พักสักครู่นะ
พักสักครู่นะฮะ
ครับ
ไม่ได้บรรจงเรา
ร่วมสนุกตอบคำถามกับคาชาย ผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารถ การล้างรถที่ถูกวิธีคือกอไก่ใช้แชมพูสำหรับล้างรถขอไข่ใช้น้ำธรรมดาล้างรถ พิมพ์ N เว้นวรรคตามด้วยคำตอบ ส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่ สอง สี่ ศูนย์ หก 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 รับผลิตภัณฑ์คาชาย แชมพูล้างรถสัปดาห์ละสิบรางวัล คาชาย คาแคร์ของคุณ